ก็ผมว่าเรื่องนี้ มันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ คือว่าทางอาจารย์
ค่ะ
ทางมหาลัยเนี่ย เขาทราบข่าวจากดราม่านี่แหละ
อืม
แล้วทางคุณคุณหมอที่นั่นเนี่ยเขาทราบว่าทางนครพนมกับทางฝั่งลาวเนี่ยเขาอยากได้เครื่องมือแพทย์เพิ่มเพื่อเอาไปช่วยศักยภาพคุณหมอ เขาก็อยากจะช่วยทางนครพนม
ค่ะ
ทางท่าแขก เขาก็ถึงอยากรู้ว่า ร่างกายของเราเนี่ยพร้อมจริงหรือเปล่า
อืม
เขาก็ให้เราไปทดสอบส่วนตัวส่วนเรื่องจะดราม่าอะไร
ใน
ผมผมไม่
ค่ะ
ผม ผมทำดีกว่าฮะ
ในการทดสอบเห็นบอกว่ามีอ่าเครื่องเนี้ยเวลาที่จะเข้าไปใช้เนี่ยมันมีค่าใช้จ่าย
ผมลงมือทำดีกว่า ครับ
ของเรานี่มีเรามีการจ่ายค่าใช้จ่ายหรือว่าเป็นอะไรยังไงบ้างอะคะ
ครับ ปกติเราจ่ายนะฮะอย่างคราวที่แล้ววันแมนเดอร์ซีเราก็จ่ายแต่พอดีครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ อ่า
อาจารย์เขาใจดี ที่เขาไม่ได้คิดเงินผมเพราะว่าเขารู้ว่างบเราน้อย
ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับ
อืมก็เลยช่วยกัน
ใช่ฮะ
ทีนี้มันก็มีกระแสดราม่าต้องเรียนถามตรงๆว่าเราจะสามารถชี้แจงได้หมดไหมคะในส่วนค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่หลายคณะ
ผมว่านั้นท่านรองนายกเทศบาลเขาก็ตอบไปแล้ว
อืม
ครับผม พี่ครับถ้าจะดราม่า มีดราม่าให้พี่ทุกวันฮะ
อืม
ไม่ว่าจะเรื่องไหน
ค่ะ
แต่ถ้าดราม่าแล้วผมพอจะช่วยแบ่งเบา คุณหมอคุณพยาบาลได้บ้าง เชิญเลยฮะ
อืม
เต็มที่เลยฮะ
ค่ะ
ผมจะไหว้
อืม
ผมจะช่วยพวกเขา
ค่ะ
ผมขอบคุณมากสำหรับคนที่มองเห็นประโยชน์สิ่งนี้ส่วนคนที่มองไม่เห็นไม่เป็นไรครับ
อืม
ใครจะพิมพ์จะว่าจะอะไรไม่ไม่เป็นไรเลยครับผมจะช่วยเขาเท่านั้นเองฮะ
ค่ะแสดงว่าคุณโตโน่เนี่ยมองเป็นสองประเด็นใครจะดราม่าก็ช่างแต่อีกมุมหนึ่งคือมันได้สะท้อนให้เห็นในส่วนของการร่วมแรงร่วมใจช่วยนครพนมอย่างนี้ถูกไหมคะ
ครับ ไม่ไม่ดีเหรอฮะ ผมถามว่าการที่เรารักกัน เราสามัคคีกันหลายฝ่ายมาช่วยมาร่วมมือกันจากทุกๆคนใครช่วยอะไรได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ค่ะ
เอ่อทางกรุงเทพมีอุโมงค์น้ำรู้ว่าคนคนนี้จะช่วยโรงพยาบาลของนครพนมทางกรุงเทพอยากจะช่วยคุณหมอคุณพยาบาลด้วยแต่เขาช่วยตรงนี้ได้ ไม่ดีเหรอฮะ
อืม อืม ค่ะ เนาะ
ผมผมเลยรู้สึกว่า ถ้าจะดราม่ากัน แล้วจะต้อง ให้คนที่เขาอยากมาช่วย คนที่เขาอยากรักอะเขารัก เขาอยากช่วยเขามีน้ำใจ พ่อแม่พี่น้องชาวนครพนมที่มาวันนี้ ทุกคนมีน้ำใจทุกคนอยากมาช่วยผมไม่สนใจเลยครับ ใครจะการเมืองยังไงใครจะเชียร์แบบไหน
อืม
ผมไม่สนใจครับผมสนใจที่ว่า ผมจะหาไอเครื่อง ไอ ซี ยู เด็ก ให้คุณหมอพยาบาลได้ไหม
อืม
โรงพยาบาลไม่เคยเลือกฮะว่าพี่จะชอบพรรคไหนชอบสีไหนโรงพยาบาลรักษาหมดทุกคนครับ
ค่ะ
ดังนั้นผมไม่ท้อฮะ
ค่ะ
มาเลยฮะผมจะไหว้ฮะผมจะช่วยจะได้กี่บาทจะกี่แสนกี่หมื่นกี่ล้านบาท
อืม
อย่างน้อยผมได้ลงมือทำแล้วผมต้องการจะทำเท่านั้นนั่นคือความตั้งใจของผม